มาไขข้อข้องใจกัน ถ้ายังอ่านหนังสือบางทียังสับสนเนาะก็จะบอกคือ คำว่าผู้บริหารสถานศึกษาแล้วก็ผู้อำนวยการสถานศึกษาเราก็ชอบที่จะเจอในช้อยบางคนสับสนเอ้าอันนี้เป็นหน้าที่ก็ท่องมาหูหลูบแล้วอันนี้มันจะตอบอะไรดีผู้บริหารสถานศึกษา หรือผู้อำนวยการสถานศึกษาเมื่อฟังคลิปนี้จบท่านจะได้คำตอบ มันจะกล่าวถึงอยู่2พรบคือพรบที่1พรบระเบียบข้าราชการครูและบุคลากร ทางการศึกษาก็จะพูดถึงผู้บริหารสถานศึกษาหมายถึงผอ.บวกรอง แล้วก็อีกพรบหนึ่งก็คือพระราช ของสธ.เนาะ พรบหนึ่งก็คือพรบระเบียบบริหารกระทรวงศึกษาธิการก็จะมี2อันอันนั้นใช้คำว่าผู้อำนวยการสถานศึกษาเอาเรามาเริ่มกันเลยปะ หน้าที่ของผู้บริหารสถานศึกษา ตามพรบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาผู้บริหารหมายถึงผอ.บวกรอง ก็จะเป็นงานบุคคล ข้อที่1ควบคุม จำคำว่าควบคุมดีๆเด้อถ้ามีคำว่ากำกับดูแลอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นหน้าที่ของกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานมันต่างกันตรงนี้คำมันก็เหมือนกันแต่ถ้าเป็นหน้าที่ของผู้บริหารใช้คำว่าควบคุมเด้อ1ควบคุมดูแลให้กิจการงานในสถานศึกษาสอดคล้องกับนโยบายกฎกระทรวงข้อบังคับ หลักเกณฑ์และวิธีการที่กคศและอกคศเขตกำหนด2พิจารณาความดีความชอบของข้าราชการ3ส่งเสริมสนับสนุนข้าราชการให้พัฒนาทางด้านความรู้เนาะพัฒนาอย่างต่อเนื่องแล้วก็จัดทำภาระงานประเมินแล้วก็หน้าที่อื่นๆที่ได้รับมอบหมายอันนี้เราก็จะจำเป็นเรียงร้อยถ้อยคำคืออะไรบ้าง1ควบคุมดูแลจำให้ดีนะคะควบคุมดูแลบริหารงานในสถานศึกษาเอาทีนี้2จัดทำภาระงาน จัดทำภาระงานแล้วก็ประเมินเขาประเมินแล้วก็พิจารณาความดีความชอบแล้วก็สนับสนุนให้เขามีความรู้แล้วก็หน้าที่อื่นๆอันนี้คือตามพรบ2 เกตผู้บริหารสถานศึกษารองบอกผอ.เอาไล่แบบเล่าเป็นเรื่องราวหนึ่งควบคุมดูแลให้การบริหารงานในสถานศึกษานี่สอดคล้องกับนโยบายกฎระเบียบข้อบังคับหลักเกณฑ์ที่กำหนด2แต่ไม่ใช่ข้อ2นะคะจัดทำภาระงานให้กับเขาจัดทำภาระงานแล้วก็เมื่อจัดทำภาระงานเสร็จก็มีการประเมินเสร็จก็พิจารณาความดีความชอบพิจารณาความดีความชอบให้กับใครส่งไปที่อกคศปัจจุบันอกคศ ก็ทำการส่งเสริมสนับสนุนข้าราชการครูในต่อไปในการพัฒนาอย่างต่อเนื่องหน้าและก็หน้าที่อื่นๆที่รับมอบหมายหนึ่งควบคุมดูแลบริหารงานในสถานศึกษาให้สอดคล้องกับอะไรก็ว่าไป2จัดทำมาตรฐานภาระงานมาตรฐานภาระงานแล้วก็ ประเมินเขาประเมินเสร็จแล้วก็พิจารณาความดีความชอบพิจารณาเสร็จแล้วก็ส่งเสริมเขาส่งเสริมให้เขาปฏิบัติงานได้ดีในต่อเนื่องแล้วก็ อื่นๆที่ได้รับมอบหมายอันนี้คือหน้าที่ของรองกับผอ.เรียกว่าผู้บริหารสถานศึกษา คือช้อยที่ต้องการผู้บริหารสถานศึกษาหน้าที่นี่มี6ข้อนี้ข้อที่6ไม่ต้องจำก็ได้อื่นๆ ต่อไปมาดูหน้าที่ของผู้อำนวยการสถานศึกษาได้วันนี้ผู้อำนวยการถ้ามีช้อยนี่ต้องการคำว่าผู้อำนวยการสถานศึกษาใน6ช้อยต่อไปนี้ในพระราชบัญญัติระเบียบราชการในกระทรวงศึกษาธิการพรบสท ก็จะเป็นงาน4ฝ่ายงาน4ฝ่ายเคลียร์ดูว่างาน4ฝ่ายมาดูมีอะไรบ้างหน้าที่ของผู้อำนวยการคนเดียวอันแรกก็คือ บริหารกิจการสถานศึกษา 2 ประสานระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษาดูแล บุคลากรการเงินพัสดุสถานที่ประสานระดม เฮ็ดผาป่าเนาะหาของเงินมาใส่โรงเรียนละ3เป็นผู้แทนสถานศึกษา เพราะว่าสถานศึกษานี้เป็นนิติบุคคลคำว่านิติบุคคลก็คือต่างๆในบริบทของสถานศึกษาเป็นนิติบุคคล ต้องมีผู้แทนผู้แทนก็คือผู้อำนวยการสถานศึกษาเป็นผู้แทนสถานศึกษา 4 จะทำรายงานเกี่ยวกับกิจการของสถานศึกษา ไม่ว่าจะเป็นรายงานเกี่ยวกับพัสดุการเงิน วิชาการบุคคล ก็จะรายงานไปให้กับ หน่วยงานที่เป็นผู้บังคับบัญชาทราบ 5. อนุมัติประกาศนียบัตรและวุฒิบัตรของสถานศึกษาเอาทีนี้มาดูคำว่า อนุมัติประกาศนียบัตรและวุฒิบัตรของสถานศึกษา ของ ประกาศนียบัตรนี่ ผู้อำนวยการลงคนเดียวก็ได้ 6. ปฏิบัติงานอื่นที่รับมอบหมาย มาดูหน้าที่ของผู้อำนวยการสถานศึกษาคนเดียวได้บริหารกิจการของสถานศึกษา 2. ประสานระดมทรัพยากรธรรมชาติเพื่อการศึกษา ดูแลงานบุคลากร การเงินพัสดุสถานที่ 3. เป็นผู้แทนสถานศึกษา 5. จัดทำรายงานประจำปีเกี่ยวกับการกิจการของสถานศึกษา ถ้าวิชาการก็จะเป็นซาใช่ไหมถ้าเป็นงานพัสดุก็จะรายงานเป็นบค1อะไรมาเป็นบค1ได้แล้วก็ทำบค4กับบค5ก่อนค่อยเป็นบค1ส่งเขตได้ 5. อนุมัติประกาศนียบัตรและวุฒิบัตรของสถานศึกษา6อื่นที่รับมอบหมาย อีกครั้งหนึ่งผู้อำนวยการสถานศึกษาคนเดียวหนึ่งบริการกิจการของสถานศึกษา2ประสานระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา3เป็นผู้แทนของสถานศึกษา4จะทำรายงานเกี่ยวกับกิจการของสถานศึกษา5อนุมัติประกาศนียบัตรและวุฒิบัตรของสถานศึกษา6ปฏิบัติงานอื่นที่ได้รับมอบหมายมาดูที่จำสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและสำนักงานรัฐมนตรีไม่เป็นนิติบุคคลจำ2อันนี้เด้อ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและสำนักงานรัฐมนตรีไม่เป็นนิติบุคคลสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสำนักงานรัฐมนตรีไม่เป็นนิติบุคคล เพิ่มที่อีกนิดนึง ถ้าสมมุติว่ามีเรื่องมีราวเนาะกรณีที่ตัดสินว่ามีความผิด ให้อุทธรณ์ถ้าไม่ร้ายแรงถ้าไม่ร้ายแรงอุทธรณ์ต่อ ไม่ร้ายแรง อุทธรณ์ต่ออกคส เขต ถ้าร้ายแรง อุทธรณ์ต่อกคสเวลาเท่ากันเลยคือภายใน30วัน ถ้าอุทธรณ์ไปแล้วเขาตัดสินออกมาแล้วไม่พอใจศาลไม่พอใจ ก็ไปฟ้องศาลปกครองภายใน 90 วันเนอะทีนี้มาดูการแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนทางวินัย ผู้อำนวยการสถานศึกษา ทุกกรณีทุกวิทยาฐานะไม่ใช่ทุกกรณี ผู้อำนวยการสถานศึกษาเนี่ย ถ้าผิดไม่ร้ายแรง ผู้อำนวยการสถานศึกษาจะเป็นผู้ตั้งกรรมการ ไม่ว่าจะเป็นวิทยาฐานะใดก็ตาม แต่ถ้าเป็นวินัยร้ายแรง ก็จะเป็นผอ.เขตลงนามแต่งตั้ง